วันนี้จะมารีวิวของเล่นจากแอปสีส้มกันนะคะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ใส่ถ่านขนาดเล็กนะคะ 3 ก้อน วิธีเล่นก็นี่ เปิด ปุ่มสีแดงนี่เลย ปุ่มรูปเป็ดก็จะเป็นแบบนี้ ปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียงนะคะ นี่ก็จะเป็นหมวด เสียงโทรศัพท์ มีหลายเสียงเลย ถ้ากดซ้ำๆกัน เสียง นี้ก็เป็นภาษาจีนนะคะ นี่ก็จะเป็นเสียงถ่ายรูป อันนี้ก็จะเป็นภาษาจีน อันนี้ ขวดนม อันนี้สามารถเปลี่ยนเพลงได้นะคะ ได้ถึง3เพลงเลย มันจะเป็นโหมดนี้มั้ง นี่ 3ปุ่มข้างบนนะคะ ก็จะเป็นเสียงดนตรีแล้วก็เสียงเพลงนะ หน้าตาน่ารักเหมาะ กับเด็กนะคะ ทารกเคี้ยวได้นะคะ ไม่หลุดง่าย พลาสติกอย่างดีเลย ราคาแค่ 39 บาทเองค่ะ ในแอปส้มนะคะ จะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ